หน่อยครับ
ครับทูมโรอิลิกูพาเดมี่ครับ
ครับวันนี้ชกพิกาด
ร้อยยี่สิบครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
มาเกินจุดสี่ครับ
โอ้ก็สบายสบายๆคุมมากี่โลแล้วก่อนหน้านี้
ครับผม ก่อนหน้านี้น่าจะสองสามโลได้ครับ
อ่า ก็ถือว่าไม่เยอะ
ครับ
แล้ววันนี้ชกเย็นด้วย
ครับ
สบายสบายๆเราซ้อมอยู่ที่
ซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
รวมๆเก็บตัวกี่วันแล้วเนี่ย
สองอาทิตย์ครับผม
ครูบังครูซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็ก็เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่นะแล้ววันนี้เจอใครครับ
ครับผม เจอกับเพชรทวีศักดิ์
เคยเจอกันไหมได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ไม่เคยครับ ก็ดูอยู่ครับ เขามวยฝีมือครับ
อืม เราจะวางเกมวางแผนกันดีเจอมวยยาวๆอย่างนี้
อืม ต้องรอดูครับ
อ่า แล้วล่าสุดชกที่ไหนมาครับ
ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นชนะมาครับ
ชนะใครจำได้ไหม
ชนะอนุวัฒน์ครับ
อ่า วันนี้เจอยาวเหมือนกันแต่คนละทรงนะ
ครับ ครับคนละทรง
เอออ่ะวันนี้ก็มาย้ำแค้นได้ ชนะให้ได้
ครับ
แต่ไม่เคยเจอกัน
ครับผม ไม่เคยครับ
อายุอะไหรแล้วครับ
อายุยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ปล่อยปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบแปดได้ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยมวยซ้ายครับ
อ่า
มวยเดินครับ
บู๊ซ้ายสูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
หกสิบครับผม
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ก็วันนี้เป็นกำลังใจครับเต็มที่ครับผม
ครับผมผมครับ ตัวไหนครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบครับ
มาสอบเกินไป
ปอนจุดหกครับ
พอจุดหกนะ ก็ซ้อมอยู่ที่
แสงมรกตครับ
ครูปังครูซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
ครับผมวันนี้เราคุมมากี่โลแล้วก่อนหน้านี้
ประมาณหกโลครับ
หกโลนะ ก็ใหญ่ขึ้นเนาะแต่ก็พยายามทำอยู่
ครับ ครับ
วันนี้อีกครึ่งโลเจอใครครับ
ครับ เจอกับทูมาโร่ครับ
เคยเจอกันยัง
อย่างครับ
แล้วเขาเป็นมวยอะไรดูมายัง
เขาก็มีทุกลูกครับ
อ่า ก็ดูมาแล้วเนาะนะแล้วล่าสุดเราแพ้ใครมา
ครับ แพ้พี่เมทีครับ
แพ้พี่เมจีนะ แพ้มากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สองไฟต์ติดครับ
โอ้ต้องเกิดแล้วเนาะน้ำหนักร้อยี่สิบนี่เหนื่อยไหม
ครับ เหนื่อยครับ
เหนื่อยแต่ชกเย็น
ครับ
น่าจะฟื้นเนาะ
ครับ
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดปีครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
หกสิบเอ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว
ประมาณเจ็ดสิบกว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็มาช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้ผมจะเอาชัยชนะลงไม้ได้ครับ
ขอบคุณครับ